สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะมาพบกับยุพินแหวนสตางค์ค่ะ ในวันเสาร์ที่ 17 เดือนกุมภาปี 67 ค่ะ วันนี้เราก็ครบรอบกำหนดจัดส่งสินค้านะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรที่ลูกค้าสั่งได้กันค่ะ งานแหวนนะคะที่เข้าเดือนนี้นะคะ เป็นพลอยธรรมดา ตอนนี้ที่ยังมีครบไซส์อยู่แล้วเพิ่งเข้านะคะ ก็คือตัวนี้เลย แหวนข้อมะขามฝังพลอยรัสเซีย 3 เม็ดค่ะ ข้อมะขาม 3 เม็ดค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตปรับไฟแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นพลอยรัสเซียค่ะ สีพลอยสั่งได้มีสีเขียวมรกตนะคะ สีแดงเบอร์ 5 สีแดงโกเมนนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้สีเหลืองสีน้ำเงิน มีทุกสีเลยค่ะ ถ้าสีไหนหมดเดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งอีกทีนะคะ ตอนนี้ไซส์กับสีพลอยยังครบ เป็นพลอยรัสเซียค่ะ ยังขายราคาเดิมนะคะ วงละ 350 บาท ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ตัวนี้เป็นพลอยรัสเซียค่ะ ลูกค้าค่ะ พลอยรัสเซียนะคะ วงละ 350 บาท สีพลอยสั่งได้ไซส์แหวนยังครบ สนใจสินค้าโทรค่ะ 0988293961 0988293961 โทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มีครบสีค่ะ ข้อมะขาม 3 เม็ดจ้า ตัวนี้เป็นแดงเบอร์ 5 สีแดงโกเมน สีเขียวมรกตนะคะ งานจริงสีจะสวยกว่าในวิดีโอนี้นะคะ งานเหรียญสตังค์แท้ไม่ได้ชุบใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราได้ลงตัวอย่างไปแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้เนาะ วงละ 300 บาทแบบที่ 1 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบที่ 2 วงละ 300 บาทเช่นเดียวกันค่ะ สั่งสีสั่งไซส์ได้เลย ตอนนี้ยังครบไซส์ตัวนี้นะคะ ไซส์กลางๆเริ่มหมดแล้วนะ ตัวนี้ของใกล้หมดแล้วนะคะ เหลือนิดหน่อยนะ ตัวนี้ยังครบไซส์อยู่รีบเลยนะคะ ตัวนี้แบบที่ 1 ตัวนี้แบบที่ 2 สีพลอยสั่งได้ทั้ง2แบบค่ะ นะคะ วงละ 300 บาทค่ะ ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ลูกค้าสวยทั้ง2แบบเลยนะคะ แม่ค้าใส่ให้ดูนะคะ ตอนนี้เรามีเข้าอยู่ 3 แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งไซส์ได้เลย สีสั่งได้แบบนี้นะคะ 350 ข้อมะขาม 3 เม็ด ตัวนี้เป็นลายขายดีของทางร้านนะคะ ตัวนี้เป็นพลอย 5 เม็ด เอาลายไหนก็โทรมานะ ค่ะขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าสวยทุกแบบเลยนะคะนี่จะจัดไปเลยทีเดียว3แบบเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นงานพลอยแท้ที่ลูกค้ารอบที่แล้วสั่งไว้นะคะ ก็จะได้จัดส่งวันนี้บางคนก็ยังไม่พร้อมรับนะคะ พร้อมให้ส่งวันนี้เดี๋ยวเราจะส่งให้วันนี้นะแม่นะ ตัวนี้เป็นงานซ่อมของลูกค้านะคะ งานซ่อมจะนานหน่อยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวส่งให้วันนี้นะคะ กำไลฉลุยังไม่มีของนะคะ ตัวนี้เป็นงานที่เรารับแค่ฟรีออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้เราทำแค่จำกัดนะคะ เราไม่ได้ทำเผื่อนะ ตัวนี้มีเจ้าของหมดแล้วเขาเรียกกำไลฉลุอันละ580ค่ะ ตอนนี้ของหมดค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยว แม่ค้าก็ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานสร้อยข้อมือนะคะ ที่เราจะ ขออนุญาตปรับกล้องขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้เห็นงาน โอเค นะ ตัวนี้เป็นงานที่เรารับฟรีออเดอร์ไว้นะคะ ก็เสร็จแล้วงานสร้อยข้อมือก็จะจัดส่งให้วันนี้แม่ค้าได้แจ้งไปเมื่อวานแล้วเนาะ ว่า จะส่งงานให้วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ฟรีออเดอร์มานะคะ ก็รับโทรศัพท์ด้วยนะแม่นะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะคะว่ามี ลายไหนบ้าง ลายที่ขายดีที่สุดของเรานะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ที่เห็นเยอะๆนี่นะคะ มีเจ้าของหมดแล้ว ตัวนี้คือสร้อยข้อมือประกบฉลุนะคะสร้อยข้อมือประกบฉลุ เส้นละ ขอดูราคาก่อนเนาะเพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ เส้นละ580นะ เส้นละ580ค่ะสร้อยข้อมือประกบฉลุนะคะเป็นงานเชื่อมทั้งเส้นค่ะ เป็นงานเชื่อมทั้งเส้นนะคะไม่ได้ร้อยไปเฉยๆนะของเราเชื่อมให้ ทั้งเส้นนะคะแล้วก็เชื่อมทุกข้อด้วยนะแม่นะเส้นละ580ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะเป็นลายประกบฉลุนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าข้อมือ17เซนก็ให้สั่งเป็น18เซนนะคะใครเผื่อแล้วแจ้งแม่ค้าด้วยว่าเผื่อแล้วนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมันนูนแล้วต้องเผื่อด้วย1เซนนะคะเพื่อความนูนนะ ตัวนี้สร้อยข้อมือ ลายถุงทองค่ะสร้อยข้อมือลายถุงทองนะคะมีตุ้งติ้งถุงทองด้วยใครไม่เอาแจ้งนะคะตุ้งติ้งถุงทองค่ะตัวนี้ สร้อยข้อมือถุงทองเส้นละ680บาทเส้นละ680บาทค่ะ นี่นะคะ ความใหญ่ของเขาแบบแรกชื่อลายประกบฉลุ580แบบที่2นะคะสร้อยข้อมือถุงทองเส้นละ680บาทตัวนี้มันจะตันนะคะแล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะ680 580ค่ะชอบลายไหนก็จัดเลยนะ ยังสั่งได้อยู่นะคะแต่ต้องรอได้นะใครใจร้อนให้ผ่านไปก่อนนะคะของยังมีอยู่ค่ะสั่งได้เลยใครช้าก็จะได้ช้ากว่าเพื่อนนะคะบางทีของอาจหมดเพราะเราช้านะคะ สร้อยเพชรเส้นละ800บาทค่ะสร้อยเพชรเส้นละ800บาท เป็นงานเชื่อมทั้งเส้นเหมือนกันค่ะลูกค้า800บาทฟรีส่งฟรีปลายทางยังสั่งได้อยู่นะคะตัวนี้ยังสั่งได้อยู่นะคะตัวนี้ชื่อลายสร้อยเพชรค่ะ ตัวนี้ให้สั่ง ถ้าใส่17ก็สั่งตามจริงเลยนะคะไม่ต้องเผื่อนะอย่าให้ยานมากตัวนี้ถ้ายานมากมันจะไม่สวยนะคะ เนี่ยค่ะลูกค้าสวยมากเป็นพลอยรัสเซียค่ะไม่ใช่พลอยแท้เส้นละ800บาท ยังสั่งได้อยู่จ้า สร้อยข้อมือยุโรปค่ะตัวนี้สร้อยข้อมือยุโรปเส้นละ700บาท นะคะ สีที่ลูกค้านิยมนะคะก็เป็นนพเก้านะลูกค้านิยมมากนพเก้านะคะ ถ้าเป็นสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็แดงเบอร์5แล้วก็สีทับทิมนะคะสีทับทิมก็เข้าแล้วจะอยู่ที่800นะคะ สีนี้จะอยู่ที่800ค่ะ สีเขียวมรกต สีทับทิมสีแดงเบอร์5แล้วก็สีน้ำเงินนะคะจะอยู่ที่800นอกนั้นนะคะ นพเก้าและสีอื่นๆจะอยู่ที่700ค่ะตัวอย่างนี้นะคะเส้นนี้นพเก้าตัวนี้แดงโกเมนค่ะ ตัวนี้สีเขียวค่ะตัวนี้แดงเบอร์5ค่ะลูกค้าชอบสีไหนก็จัดเลยนะคะ สีเขียวมรกตแดงเบอร์5และสีทับทิมน้ำเงินนะคะน้ำเงินด้วย1สีเป็น4สีนะจะอยู่ที่800นอกนั้นนะคะนพเก้าและสีอื่นๆจะอยู่ที่700บาทค่ะลูกค้า ยังสั่งได้อยู่ค่ะของยังมีอยู่นะใครอย่าช้านะคะช้าอดหมดนะคะ ถ้าเราช้าของอาจหมดก่อนนะ ตอนนี้ยังสั่งได้อยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะสร้อยข้อมือประกบฉลุสร้อยข้อมือประกบฉลุความยาวสั่งได้ไม่เกิน22เซนเส้นละ580บาทเส้นละ580บาทค่ะ สร้อยข้อมือถุงทองเส้นละ680บาทมีตุ้งติ้งถุงทองค่ะ เส้นละ680บาทสินค้าฟรีส่งฟรีปลายทางสั่งยาวได้ไม่เกิน22เซนค่ะเกินบวกเพิ่มนะคะ แบบเดียวกันทุกอย่างเลยนะคะก็คือสร้อยข้อมือถ้าสั่งได้ไม่เกิน22นะคะ ตัวนี้สร้อยเพชรค่ะเส้นละ800บาทฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ สร้อยเพชรยังสั่งได้อยู่นะคะต้องการความยาวที่เท่าไหร่สั่งมาได้เลยจ้า ส่วนตัวนี้นะคะเป็นพลอยยุโรปค่ะสร้อยข้อมือยุโรปเป็นพลอยรัสเซียเส้นละ700บาทสีน้ำเงินสีเขียวมรกตสีแดงเบอร์5และสีทับทิมจะอยู่ที่800บาทนะคะลูกค้า ตอนนี้ยังสั่งได้อยู่นะคะที่แม่ค้าพูดไปเมื่อกี้ทุกอย่างที่เห็นตรงหน้านี้คือยังสั่งได้อยู่แต่ต้องรอคิวนะเพราะว่าที่เรารับไว้ คิวก็ยาวอยู่นะคะแต่ยังสั่งได้อยู่นะถ้าใครช้าของอาจหมดนะคะใครจะใส่ไปเที่ยวสงกรานต์นะคะก็สั่งไว้ล่วงหน้าเลยนะ สั่งไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะแม่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำงานพลอยแท้ออกมานะคะน่าจะได้ปล่อยคลิปประมาณ วันพุธนี้นะคะงานพลอยแท้แล้วก็มีพลอยตัวใหม่เข้ามาด้วยนะคะพลอยตัวใหม่ที่แม่ค้ายังไม่เคยเอามาขายนะเดี๋ยวแม่ค้าดูว่ามีชื่ออะไรนะ มีคาซิโดนีนะคะพลอยแท้คาซิโดนีนะ แล้วก็โอปอนะคะโอปอสีเหลืองค่ะ โอปอสีเหลืองมีเข้านะคะรอบหน้านะวันพุธรอบหน้านะคะแล้วก็คริสโซเฟสนะคะคริสโซเฟสนะ ก็จะเข้ารอบหน้าเหมือนกันพลอยแท้นะคะแล้วก็อเมทิสนะคะ สวยทุกแบบเลยนะคะรอบหน้าจะมีพลอยสีแบบนี้มาที่เรายังไม่เคยเอาลงมาขายนะคะ ลูกค้าใครอยากเห็นนะก็ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสนใจสินค้าโทรหรือแอดไลน์ 0988293961 0988293961 โทรหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะลูกค้าค่ะ แม่ค้าขอแคปรูปแป๊บหนึ่งเนาะ นะคะ ก็วันนี้คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราพบกันนะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันวันพุธนะคะ อย่าลืมนะคะ วันพุธช่วงบ่าย เดี๋ยวกี่โมงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปตัวอย่างอีกนะ สำหรับวันนี้สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านสนใจสินค้าโทรค่ะ 098 829 3961 โทรหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ